ก็สวัสดีท่านชมทุกท่านครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาทำชุนพี่น้อง บ้านผมเขาเรียกชุน แต่ทางอื่นเรียกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่น้อง <laughs> อันนี้มันเล็กพี่น้อง อันนี้มันก็ใหญ่เกิน ผมสานแหห้าเซนนะครับเฮ้ยสี่ ผมสานแห สามเซน มันใส่เชือกอะไรน้อยพี่น้อง มันสั้น ระยะมันสั้นเกินไป ผมจะทำให้มันยาวเท่ากับตัวนี้ แต่ผมเคยทำกับไม้ไผ่แล้วพี่น้อง เวลาเราใส่เชือกเยอะๆเข้าไปมันแตกอยู่ตรงนี้ ไม่แตกก็หักตรงนี้แหละ ไม่ก็แตกตรงนี้ มันก็แตกตูด อันนี้ผมซื้อมาครับนี่ ซื้อมาก็สั้นเกินไปอีก นี่ครับ แหที่สาน เนี่ย มันสันเชือก มันใส่เชือกอะไรน้อยพี่น้อง สามเซนแป๊บเดียวก็ต่อ แป๊บเดียวก็ต่อ แป๊บเดียวมันก็หมดเนี่ยนะ เลยต้องแก้ปัญหาพี่น้อง ทำชุนใหม่เลย ความหนามันได้พี่น้อง นี่ครับความหนาของมัน เกือบสองมิลมั้งนี่ มิลครึ่ง มันก็อาจจะเท่าๆกันกับตัวนี้แหละ นี่ครับความหนาของมัน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยพี่น้อง ผมจะเอามันยาวเท่าตัวนี้ แต่ให้มันเล็กเท่าตัวนี้ นี่ครับ น้ำแรกเราก็วัดมันก่อนเลย วัดแล้วก็ตัดตรงนี้ ได้แบบนี้พี่น้อง เราจะไปทำให้มัน ให้มันเบะออกพี่น้อง ให้มันบานออก ไปลนไฟพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง สี่อันพี่น้อง ผมจะเอาขนาดนี้พี่น้อง แต่ผมจะเอามันยาวกว่านี้นิดนึง เอามันยาวเท่านี้แหละ เราก็ไปลนไฟเหยียบมาให้มันตรงพี่น้องนะ มันก็ได้เป็นแผ่น ความหนามันก็เท่ากันพี่น้องนะ ความหนาของมัน เอาตัวนี้พี่น้องทับเข้าไป นี่ครับ มันก็มองเห็นคร่าวๆอยู่ นี่ครับ ตอนที่ตัดมันจะตรงหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ เบี้ยวเนาะ <laughs> มันไม่ตรง แล้วก็เอานี้ไปทาบเอาพี่น้องนี่ ทาบแบบนี้ แล้วก็ เอานี้มาเจาะตรงนี้พี่น้องนี่ แล้วก็ขยับมาทางนี้ แต่ตรงนี้ไม่ตรงตรงนี้จะเพิ่งขีดนะพี่น้องเราทำได้แนวมาตรงก่อน เราขยับลงมาอีกนิดนึงก็ได้ เราก็มากะตัวนี้ ตัวเนี้ย ตัวตรงกลางมันนะ เราจะเอาให้มันยาวเท่าตัวนี้ นี่ ยาวกว่านิดนึง มันไม่ตรงพี่น้อง แล้วเราก็มาจะขีดตรงนี้พี่น้อง ทีนี้เอาตัวนี้ขีด นี่ครับตรงที่เราหมายไว้นะ ขีดรอบนอกพี่น้อง ขีดให้มันชิดมาทางด้านตัวนี้เนี่ย ทางนี้ก็เหมือนกัน นี่ แล้วก็ขยับมันลงมาอีก นี่ครับ มันจะได้ลักษณะนี้ แต่เส้น เส้นเนี้ย จะต้องผ่าอยู่ข้างในพี่น้องตรงเส้นเลย ก่อนที่เราจะผ่า เราเจาะก่อน เจาะตรงนี้พี่น้อง ก่อนที่เราจะเจาะเราต้องมาร์กก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันดิ้นหนี เดี๋ยวมันจะไม่ตรง นี่ครับ ตีไว้ก่อน แล้วค่อยเจาะ ดอกสว่านเราก็เลือกเอาตรงที่มัน เท่ากันกับตัวนี้พี่น้องนี่ ให้เป็นระยะอยู่อย่างนี้ เนี่ย ยายมันใหญ่กว่าให้มันเท่ากัน นี่ครับ เราเจาะก่อนพี่น้องเจาะแล้วค่อยผ่า เพื่อให้มันเพื่อให้มันตรงพี่น้อง ยังไม่ตรงพี่น้องตอกตะปูก่อนให้มันตรง มาดูว่ามันได้แนวมันหรือเปล่าพี่น้องมันใหญ่กว่าหรือมันเล็กกว่า แต่ผมจะเอามันเล็กกว่าตัวนี้นิดนึงตัวนี้ เกือบได้แล้วพี่น้องอีกนิดนึง ตรงนี้เอาลงมาหน่อยนึง แล้วก็ต้องเล็งตรงนี้พี่น้องเล็งให้มันตรงอ่ะ ว่ามันไม่มันเหลาไม่ได้เหมือนไม้ไผ่ ทางนี้มันเอี้ยวมานี่นี่แล้วก็มาเจียทางนี้อีก นี่ครับ เล็กลงแล้วพี่น้อง เล็กกว่าตัวนี้นิดนึง ทางนี้เราก็มาขยับมาหาตัวนี้ ใกล้เคียงกันพี่น้อง นี่ครับ ตรงไหนที่มันไม่ตรงมันก็แต่งเอา ตรงนี้มันปูดมาหน่อยนึง นี่ครับ เราก็ได้แล้ว แล้วก็เอากระดาษทรายมาถูตรงนี้หน่อยนึงพี่น้อง ถูตัวนี้ให้มันกลมๆหน่อยตัวเนี้ยตัวไหนเนี่ย เราจะเอาหินเจียนั่นไม่ได้ต้องเอากระดาษทราย พวกแถวนี้ก็แต่งให้มันนั่นๆหน่อยพี่น้อง นี่ครับ ครับ นี่ผมก็ตัดมาได้ สามอันพี่น้อง แผ่นหนึ่งเนี่ย มันมีอยู่สี่แผ่นพี่น้อง แผ่นเดียวมันได้ได้สามอัน นี่ครับ พอเราเรียงมันจะได้สามอันพอดี เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ท่อ ท่อสองนิ้วพี่น้องตัด ทำให้มันเป็นแบนๆแล้วก็ผ่าเอา นี่ตอนผ่านเลยพี่น้อง บ่สวยปานใด <laughs> มือไม่นิ่งพี่น้องเวลาผ่าต้องมือนิ่งๆอันนี้ดีขึ้นมาหน่อย สองอันนี้ เจาะตรงนี้ใหญ่ไปพี่น้องเจาะนั่นเล็กกว่านี้นิดนึง แต่ก็สวยแล้วพี่น้อง มันจะได้เท่ากันกับตัวนี้เลย นี่ครับ แต่ผมจะเอาเล็กกว่าตัวนี้นิดนึงเนี่ย มันจะเล็กกว่านิดนึง นี่ครับ มันจะเล็กกว่ากันนิดนึง ผมก็ไปเอากระดาษทรายมาแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้ผมขัดแล้วพี่น้อง ขัดทรายละเอียดนะพี่น้องนี่ เบอร์ เบอร์สิบสามมั้งพี่น้อง ผมว่าจะเอาละเอียดกว่านี้มันก็ กลัวขัดมันไม่เข้าพี่น้อง กลัวมันจะละเอียดเกิน นี่ครับเราก็มาขัดให้มันลื่นพี่น้องลบเหลี่ยมลบมุม แล้วก็ในรอยที่ที่ผมตัดเนี่ย นี่ มันเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็แย่เข้าไปอย่างนี้ แย่แล้วก็พับมาอย่างนี้ นี่ครับ เราผมแค่ลบเหลี่ยมมันนะพี่น้อง ลบกันไว้ให้อันนั้นมันติดอ่ะ นี่ครับ ให้มันลื่นอ่ะไม่ให้เชือกมันติดอ่ะ เวลาเรานั้นเชือกไว้ไม่ให้มันติด ติดแล้วมันจะสะดุดตอนที่เราสานเห นี่ครับเราก็ดึงแน่นๆลงมาหน่อย ก็รูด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 ไปมาไปมาอย่างนี้ ให้มันลื่น นี่ครับ แค่นี้ก็ลื่นแล้ว มาสอดมาอีกด้านหนึ่งอันนี้ รูดนิดเดียวก็ลื่นแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็มารูดทางนี้ รูดให้มันลื่นพี่น้อง มันเชือกเราจะไม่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 นั่นมันจะติด ถ้าเราต้องการให้มันเล็กลงอีกพี่น้องแล้วก็ถูกระดาษทรายนี่แหละ แต่ถ้าเราจะเอาถ้าเรา มาถูแบบนี้นะครับให้มันเล็กนะครับเราควรจะเอากระดาษทรายหยาบกว่านี้นิดนึง อันนี้ผมต้องการให้มันลื่นเฉยๆ ตกแต่งมันให้มันสวย ถ้าท่านใดไม่มีเวลาก็ซื้อเอาพี่น้องง่ายดี <laughs> เนี่ยซื้อซื้อมามันสั้นพี่น้องเรื่องเรื่องที่ผมทำอ่ะ นี่ครับ มันใส่เชือกอะไรน้อย ผมก็เลย ทำดูพี่น้อง นี่ครับ ถูแค่ไม่ให้เชือกมันมันนั่นพี่น้อง ถ้าเราเจียนะมันจะคมพี่น้อง มันเข้าไวมันเข้าอย่างไวเลยแหละ มัน เสีย นี่ครับ นี่ก็ลื่นแล้วพี่น้อง ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเสร็จแล้วไปทีนึง นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วพี่น้อง เนี่ยผมแค่ลบ มุมตรงนี้ แล้วก็มุมตัวนี้ ให้มันคมพี่น้องแล้วมันจะบาดเชือก ตัวนี้แล้วก็ทำแบบนี้พี่น้องเนี่ย สอดลงไปอย่างนี้ เราจะถูด้านบนเนี่ย ตรงโค้งๆอ่ะ สอดไป นี่ เราก็ถูค่อยๆถูนี่ นี่ครับ นี่ครับ ถ้ามันอ่อนไว้แล้วก็พับอีกทบหนึ่งให้มันแข็ง ให้มันแข็งขึ้น นี่ครับ เสร็จแล้วพี่น้องลื่นแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ผมไปใส่เชือกมามาแล้วพี่น้องนี่ ผมใส่เต็มเปี้ยเลยแล้ว ผมอยากรู้ว่ามันจะแตกไหมตรงนี้ มันก็ไม่แตกพี่น้อง ตรงนี้ก็ไม่ไม่ไม่ง้างออก ใช้ได้ดีเลยพี่น้อง นี่ครับ มันเล็กด้วย แล้วมันยาว ใส่เชือกอะไรเยอะ ใส่เต็มที่เลยพี่น้องนี่ เหลืออยู่นิดเดียวนี่ <laughs> นี่ครับเหลืออีกสองอันพี่น้อง นี่ เดี๋ยวนี้มันสั้นนี่ ใส่ได้น้อย นิดเดียวใส่ได้นิดเดียวพี่น้อง เนี่ยมันใส่ได้ระยะข้างนี้มานี่เองนี่ เนี่ยช่วงนี้มาช่วงนี้เนี่ย ริมยาวได้ป่ะทีนี้นี่ระยะนี้ มาถึงเพี้ย เนี่ยยาวเกือบ เท่านี้เลยเนี่ยที่ใส่เนี่ยมันนี่ ใส่ขึ้นเข้าไปเนี่ยถึงเต็มเนี่ย นี่ครับ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง ท่อสองนิ้วนี่ ผ่ามันจะได้สี่ชิ้นตัวนี้ เนี่ย นี่อีกสองนู่นอยู่นู่นอีกชิ้นหนึ่งพี่น้องเนี่ย ชิ้นหนึ่งได้ได้สามอันพี่น้อง มันก็หนาน้ำมันก็ไม่หนาปานใด มันไม่หนาเท่ากับตัวนี้หรอกมันบางกว่านิดนึงแต่มันก็ใช้ได้พี่น้องนี่ มันก็ไม่อ่อนเท่าไหร่แข็งอยู่ ทำมันยาวขึ้นพี่น้อง ทำไม้ไผ่นะครับผมเคยใส่แล้ว ถ้าเราทำเล็กขนาดนี้ แตกตรงนี้เลยเลยเนี่ย กับตรงตรงนี้ แตกตูดยืดออกไปเลย ตอนนั้นผมเสียผมไปนั่ง ปลดเชือกนี่ตั้งนานพี่น้องกว่ามันจะได้มันแตก ครับคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ที่ซื้อมาพี่น้อง มันใหญ่เกิน ครับคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ นี่ครับ ลองใส่เชือกมาดูแล้ว อยากรู้มันแตกมันก็ไม่แตก เดี๋ยวพี่น้อง